สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรฟองสนาน Official ช่องทางหลักอย่างเป็นทางการในการเผยแพร่คำทำนายของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ค่ะ ในครั้งนี้เราจะกล่าวถึงพฤหัสบดียังจะขว้างจักรใส่ราหูต่อ เป็นไปตามนิทานโหรที่พฤหัสบดีจรห้าเริ่มออกอาวุธ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุเกิดก่อนนี้ประมาณเจ็ดวันก็อยู่ในข่าย ก็เกิดเรื่องสนั่นเมือง พระราหูจรแปด ถูกจักรของพฤหัสบดีขว้างใส่ไปแล้ว สี่กรณีใหญ่ อันนิทานโหรเรื่องนี้มีที่มาที่ไปคือ พระราหูตัวแสบที่ทรงฤทธิ์มาก นอกจากไม่ช่วยพระอาทิตย์หนึ่ง พระอังคารสาม พระพฤหัสบดีห้า และพระเสาร์เจ็ด สร้างดินและน้ำไว้เป็นที่อาศัยของสัตว์โลก อ้างเหตุผลว่าตัวเองไม่ได้ประโยชน์ เพราะไม่ได้อาศัยอยู่ทั้งบนดินและในน้ำ ใครอยากสร้างก็เชิญ นอกจากไม่ได้ช่วยแล้ว ยังแอบไปดื่มน้ำอมฤตที่ได้จากการสร้างดินและน้ำนี้อีก ฝ่ายพฤหัสบดีที่เมื่อทำโครงการเสร็จก็ไปเป็นพระอินทร์รักษาเขาพระสุเมนอยู่ พอเห็นเข้าก็ฉุนจัด เพราะนอกจากมือจะไม่พายแล้ว ราหูยังมาชุบมือเปิบ ดื่มน้ำอมฤตอีก จึงขว้างจักรใส่พระราหูเข้าที่กลางตัว ขาดเป็นสองท่อน กระเด็นกระดอนไปคนละทาง
สวัสดีค่ะทุกท่าน
ส่วนหัว เรียกราหูแปด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ส่วนหางเป็นเกศ
โหรฟองสนาน Official
เก้า ช่องทางหลักอย่างเป็นทางการ
แต่เป็นเพราะได้ดื่มน้ำอมฤตเข้าไปแล้ว
ในการเผยแพร่
แม้จะขาดสองท่อน
คำทำนายของแม่หมอสมัครเล่น
พระราหูกับพระเกศ
โหรฟองสนานจามรจันทร์ค่ะ
ก็ยังไม่ตาย
ในคติทางโหร
ในครั้งนี้ เราจะกล่าวถึง
พฤหัสบดี เปรียบเหมือนหัวหน้าเทวดาประจำตัวทุกคน
พฤหัสบดี ยังจะขว้างจักรใส่ราหูต่อ
ของเมือง
เป็นไปตามนิทานโหร
และของโลกด้วย เป็นประธานแห่งดาวดี
ที่พฤหัสบดีจรห้า
หรือสุภเคราะห์
เริ่มออกอาวุธ
ดาวดวงนี้เป็นตัวแทนของศาสนา
สิบสามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กระบวนการยุติธรรม
เหตุเกิดก่อนนี้ประมาณเจ็ดวันก็อยู่ในข่าย
กฎหมาย อุดมคติ
ก็เกิดเรื่องสนั่นเมือง
อุดมการณ์ ความเจริญไพบูลย์
พระราหูจรแปด
การเดินทางไกล
ถูกจักรของพฤหัสบดีขว้างใส่ไปแล้ว
การเรียนระดับสูงโชคและความมั่งคั่ง
สี่กรณีใหญ่
บุคคลในลักษณะของพฤหัสบดี
อันนิทานโหรเรื่องนี้ มีที่มาที่ไปคือ
ได้แก่ นักบวช
พระราหูตัวแสบที่ทรงฤทธิ์มาก
ผู้ทรงศีล ผู้พิพากษา หรือบุคคลในกระบวนการยุติธรรม
นอกจากไม่ช่วยพระอาทิตย์หนึ่ง พระอังคารสาม
ทนายความแพทย์
พระพฤหัสบดีห้า
หรือคนในระบบสาธารณสุข
และพระเสาร์เจ็ด
ที่ปรึกษา
สร้างดินและน้ำ
สมาชิกวุฒิสภา
ไว้เป็นที่อาศัยของสัตว์โลก
อาจารย์ หรือนักศึกษา
อ้างเหตุผลว่า
ผู้คงแก่เรียน
ตัวเองไม่ได้ประโยชน์
ส่วนพระราหูนั้นเป็นตัวแทนความลุ่มหลงมัวเมา
เพราะ ไม่ได้อาศัยอยู่ทั้งบนดินและในน้ำ ใครอยากสร้างก็เชิญ
ไปตามอารมณ์ต่างๆความมืดบอด
นอกจากไม่ได้ช่วยแล้ว
หรืออวิชชา
ยังแอบไปดื่มน้ำอมฤต
โมหะจริต
ที่ได้จากการสร้างดินและน้ำนี้อีก
หรืออกุศลจิต ตัวแสบหรือจี๊ด
ฝ่ายพฤหัสบดี
เปรียบได้เหมือน
ที่เมื่อทำโครงการเสร็จ
ตัวด้วงมอด
ก็ไปเป็นพระอินทร์
คอยกัดกร่อน
รักษาเขาพระสุเมนอยู่
ทุกดวงชะตา ถ้าจะให้ผลบวก
พอเห็นเข้าก็ฉุนจัด
ก็จะเล่นงานก่อนหรือ
เพราะนอกจาก
บวกแล้วเป็นพิษภายหลัง
มือจะไม่พายแล้ว ราหูยังมาชุบมือเปิบ
บุคคลในลักษณะของราหูคือ
ดื่มน้ำอมฤตอีก
คนที่อยู่ในแนวตรงข้ามกับกฎหมาย
จึงขว้างจักรใส่พระราหูเข้าที่กลางตัว
นักเลงเหล้า
ขาดเป็นสองท่อน
คนที่ใช้ยาหรือค้ายาเสพติด
กระเด็นกระดอนไปคนละทาง
นักเลงการพนันทุกชนิด
ส่วนหัว เรียกราหูแปด
ขึ้นอยู่กับมากหรือน้อย
ส่วนหางเป็นเกต
อันธพาลนักต้มตุ๋น
เก้า แต่เป็นเพราะได้ดื่มน้ำอมฤตเข้าไปแล้ว
หัวหน้าซ่องหรือหัวหน้าซ่องโจร พวกค้าของปลอม
แม้จะขาดสองท่อน
ราหูนี้
พระราหูกับพระเกศ
ฤทธิ์ร้ายนัก
ก็ยังไม่ตาย
ไม่มีกลัวใคร
ในคติทางโหร
ยอมเป็นเพื่อนแค่กับพระเสาร์
พฤหัสบดีเปรียบเหมือนหัวหน้าเทวดาประจำตัวทุกคนเท่านั้น
หัวหน้าดาวร้าย มีแต่พฤหัสบดี ของเมือง
ที่พอจะเบรกด้วย
และของโลกด้วยแสบของพระราหูได้
เป็นประธานแห่งดาวดี
หรือพื้นดวงเดิมของดวงเมืองรัตนโกสินทร์
ส่วนสุภเคราะห์ ดาวดวงนี้เป็นตัวแทนของศาสนา
ที่ถือกำเนิด
เมื่อวันอาทิตย์
กระบวนการยุติธรรม
ที่ยี่สิบเอ็ด
กฎหมายเมษายน
อุดมคติ
สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
อุดมการณ์ ความเจริญไพบูลย์
เวลาหกนาฬิกา
การเดินทางไกล
ห้าสิบสี่
การเรียนระดับสูงโชคและความมั่งคั่ง
นาที ลัคนาสถิตราศีเมษนั้น
บุคคลในลักษณะของพฤหัสบดี
ราหูดวงเดิม แปด
ได้แก่
ซุกอยู่ที่ราศีมีนภพวินาศผู้พิพากษา
นักบวช ผู้ทรงศีล ซึ่งเป็นมุมอับของดวงเมือง
หรือบุคคลในกระบวนการยุติธรรม
ทั้งนี้ คณะผู้ให้ฤกษ์
ทนายความแพทย์หรือคนในระบบสาธารณสุขคอยกัดกร่อนเมือง
คงหวังว่า จะให้ตัวด้วงมอด ที่ปรึกษา สมาชิกวุฒิสภา
ลดความรุนแรงลง คือ
อาจารย์
วินาศไปเสีย
หรือนักศึกษา
หรือเพื่อจำกัดเสรีภาพของราหู
ผู้คงแก่เรียน ส่วนพระราหูนั้น
ไม่ให้ซ่ามาก
เป็นตัวแทนความลุ่มหลงมัวเมา
แต่ เพราะราหู
ไปตามอารมณ์ต่างๆ
ที่ได้ดื่มน้ำอมฤต
ความมืดบอด
จึงไม่มีวันตาย
หรืออวิชชา
นั่นคือธรรมชาติ
โมหะจริตที่ความมืดอกุศลจิต
หรืออกุศลจิต หรือตัวแสบหรือจี๊ดเปรียบได้เหมือน
ตัวด้วงมอดนี้ ถึงอย่างไรก็จะยังอยู่
ตัวด้วงมอดแล้วหาจังหวะออกมาอาละวาดเป็นระยะระยะ
คอยกัดกร่อน ทุกดวงชะตา ถ้าจะให้ผลบวก
สุดแท้
ก็จะเล่นงานก่อนหรือ
แต่จะหนักเบา ไปตามลีลาการเดินของดาวเช่น
บวกแล้วเป็นพิษภายหลัง บุคคลในลักษณะของราหูคือ
จู่ๆ ก็จะเพิ่มคาสิโนใน Entertainment Complex
คนที่อยู่ในแนวตรงข้ามกับกฎหมาย
หรือ พวกโกงกินสินบาทค่าสินบน
นักเลงเหล้า คนที่ใช้ยาหรือค้ายาเสพติด
ก็แอบทำกัน คลุกคลุกคลักคลักซ่อนอยู่ในเมืองวินาศ
นักเลงการพนันทุกชนิด ขึ้นอยู่กับมากหรือน้อย
ตลอด ส่วนการคานอำนาจราหู
อันธพาลนักต้มตุ๋น
ก็ต้องอาศัยลีลาหรือจังหวะดีๆ
หัวหน้าซ่องหรือหัวหน้าซ่องโจร
ให้พฤหัสบดีคอยเบรก
พวกค้าของปลอม ราหูนี้
หรือคอยขว้างจักรจัดการเป็นระยะระยะไป
ฤทธิ์ร้ายนัก ไม่มีกลัวใคร
เช่นระยะนี้
ยอมเป็นเพื่อนแค่กับพระเสาร์
ที่ตั้งแต่สิบสามพฤษภาคม
หัวหน้าดาวร้าย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นมา
มีแต่พฤหัสบดีเท่านั้น
พฤหัสบดีจรห้า
ที่พอจะเบรกความแสบของพระราหูได้
ความแสบของพระราหูได้ภพที่สาม
ส่วนพื้นดวงเดิม
สหัชชะ
ของดวงเมืองรัตนโกสินทร์
หรือโยกหน้า ทำให้ดวงเมืองเข้มแข็ง
ที่ถือกำเนิด
ด้วยบุญเก่าตามโฉลก
เมื่อวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน
ถึงบุญเพลง คนยำเกรงให้ลาภาห้า
สองพันสามร้อยยี่สิบ แม้พฤหัสบดีจร
เวลาหกนาฬิกา
ที่ราศีเมถุน
ห้าสิบสี่ นาที
จะได้มาตรฐานต่ำ
ลัคนาสถิตราศีเมษนั้น
หรือปรเกษตร
ราหูดวงเดิม
หรือปุปุปะปะ
แปด
อ่อนบ้างแข็งบ้าง
ซุกอยู่ที่ราศีมีน
แต่อีกหลักหนึ่งก็มาเสริมให้
ภพวินาศ ซึ่งเป็นมุมอับของดวงเมือง
คือ พฤหัสบดีที่นี่
ทั้งนี้
ก็ได้มาตรฐานอุจจาวิราช
คณะผู้ให้ฤกษ์ คงหวังว่า
ที่จะออกแนวผลบุญเก่าส่งให้
จะให้ตัวด้วงมอด
เป็นสง่า
คอยกัดกร่อนเมือง
มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา
ลดความรุนแรงลง คือ
ไม่ต้องซื้อต้องหา
วินาศไปเสีย
ก็มาเอง
หรือเพื่อจำกัดเสรีภาพของราหู
สรุปคือ ตั้งแต่ สิบสามพฤษภาคม
ไม่ให้ซ่ามาก
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แต่ เพราะราหู
เป็นต้นมา
ที่ได้ดื่มน้ำอมฤต
จึงเป็นการเริ่มต้น
จึงไม่มีวันตาย
ของบุญเก่าสองเท่า
นั่นคือธรรมชาติ
ที่จะทำให้
ที่ความมืดหรืออวิชชา
ดวงชะตาเมืองเข้มแข็งอีกวาระ
หรือตัวด้วงมอดนี้ ถึงอย่างไรก็จะยังอยู่
โดยบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเทวดาประจำเมือง
แล้วหาจังหวะออกมาอาละวาดเป็นระยะระยะ
ที่พฤหัสบดีจรเป็นตัวแทนอยู่
สุดแท้
จะช่วยกันเบา
แต่ช่วยกันทำไปตามลีลาการเดินของดาวเช่น
ปกติแล้ว พฤหัสบดีจะไม่ให้โทษ
จู่ๆ ก็จะเพิ่มคาสิโนใน Entertainment Complex
มีแต่ความเมตตาตามโฉลก ครูพฤหัสบดี
หรือ พวกโกงกินสินบาทค่าสินบน
ไม่ให้โทษ ท่านโปรดกรุณา
ก็แอบทำกัน
แต่งานนี้
คลุกคลุกคลักคลักซ่อนอยู่ในเมืองวินาศ
ราหูจรแปดโชคร้าย
ตลอด
พอเข้าไปเดินในราศีกุมรออยู่แล้ว
ส่วนการคานอำนาจราหูก็ต้องอาศัยลีลาหรือจังหวะดีๆให้พฤหัสบดีคอยเบรก
ตั้งแต่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในรัศมีทำงาน
หรือคอยขว้างจักรจัดการเป็นระยะระยะไป
ของจักรพฤหัสบดี
เช่นระยะนี้
สาดใส่เต็มที่
ที่ตั้งแต่ สิบสามพฤษภาคม
ตามนิทานโหร ด้วยมนต์พิเศษทางโหรที่เรียกว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นมา
ฤทธิโยก
พฤหัสบดีจรห้า
จักรหรืออาวุธของพฤหัสบดี
เข้าเดินในราศีเมถุน ภพที่สาม
จึงถูกซัดออกใส่พระราหูเต็มที่
สหัสชะ หรือโยกหน้าทำให้ดวงเมืองเข้มแข็ง
รอบนี้ กลุ่มคนที่โดน
ด้วยบุญเก่าตามโฉลก
ย่อมไม่กระจอก
ถึงบุญเพลง
เพราะ พระราหูจรที่ราศีกุม
คนยำเกรงให้ลาภา
ได้มาตรฐานใหญ่เบ้อเร่อคับเมือง
แม้พฤหัสบดีจร ที่ราศีเมถุน
เกษตราธิบดี
จะได้มาตรฐานต่ำ
อันที่จริง ใหญ่กว่าฝ่ายที่ออกอาวุธ
หรือปรเกษตร หรือปุปุปะปะ
เช่น คณะแพทย์
อ่อนบ้างแข็งบ้าง
คณะตำรวจ คณะผู้พิพากษาเสียอีก
แต่อีกหลักหนึ่งก็มาเสริมให้คือ
พฤหัสบดีจรราศีเมถุนปรเกษตร
พฤหัสบดีที่นี่ ก็ได้มาตรฐานอุจจาวิราช
เพียงแต่ งานนี้พฤหัสบดีจรได้เปรียบ
ที่จะออกแนวผลบุญเก่าส่งให้
ออกอาวุธได้ฝ่ายเดียวแต่ราหูจร
เป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา
ไม่มีโอกาสตอบโต้
ไม่ต้องซื้อต้องหา
จึงต้องดิ้นกันไป
ก็มาเอง
รอจังหวะ
สรุปคือ
จนกว่าดาวจะเคลื่อน
ตั้งแต่สิบสามพฤษภาคม
โดยเหตุที่เกิดแล้วคือ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นมา
กรณีแรก เกิดก่อนพฤหัสบดีจร
จึงเป็นการเริ่มต้น
ย้ายราศีเล็กน้อย
ของบุญเก่าสองเท่า
ดาวใหญ่ย้าย
ที่จะทำให้
จะมีผลก่อนหลังอย่างต่ำเจ็ดวัน
ดวงชะตาเมืองเข้มแข็งอีกวาระ
คือ เมื่อวันที่แปดพฤษภาคม
โดยบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเทวดาประจำเมือง
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่พฤหัสบดีจรเป็นตัวแทนอยู่
แพทยสภา มีมติลงโทษแพทย์สามคน
จะช่วยกันทำ
หนึ่ง คนตักเตือนส่วนอีกสองคนพักใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์
ปกติแล้ว พฤหัสบดี จะไม่ให้โทษ มีแต่ความเมตตาตามโฉลก
กรณีผู้ป่วยไม่วิกฤตชั้นสิบสี่
ครู พฤหัสบดีไม่ให้โทษ
โรงพยาบาลตำรวจ
ท่านโปรดกรุณา
กรณีที่สอง
แต่งานนี้
เกิดเมื่อสิบห้าพฤษภาคม
ราหูจรแปดโชคร้าย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พอเข้าไปเดินในราศีกุมรออยู่แล้ว
ศาล หรือกระบวนการยุติธรรม
ตั้งแต่ห้าพฤษภาคม
ออกหมายจับนายเปรมชัยกนสูตร
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และคณะสิบทำงาน
อยู่ในรัศมีเจ็ดคน
ของจักรพฤหัสบดี
กรณีตึกสตงที่เมืองไทย
สาดใส่เต็มที่
ถล่ม
ตามนิทานโหร
เพราะแผ่นดินไหวที่เมียนมา
ด้วยมุมพิเศษทางโหรที่เรียกว่า
กรณีที่สาม วันที่สิบห้าพฤษภาคม
ฤทธิ์โยก จักร
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หรืออาวุธของพฤหัสบดี
นักบวชแนวมืดบอด
จึงถูกซัดออกใส่พระราหูเต็มที่
ด้วยความลุ่มหลงมัวเมา อวิชชาการพนัน
รอบนี้ กลุ่มคนที่โดน
การเสี่ยงเพราะถูกราหูสิงสู่
ย่อมไม่กระจอก เพราะ
ก็ถูกจัดการโดยตำรวจ
พระราหูจรที่ราศีกุม
กรณีอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง
ได้มาตรฐานใหญ่เบ้อเร่อคับเมือง
ถูกศาลออกหมายจับ
เกษตราธิบดี
และยอมลาสิกขา
อันที่จริง
กรณียักยอกเงินวัด
ใหญ่กว่าฝ่ายที่ออกอาวุธ
ไปเล่นพนันกว่าสามร้อยล้านบาท
เช่น คณะแพทย์คณะตำรวจ
กรณีที่สี่
คณะผู้พิพากษาเสียอีก
วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน
พฤหัสบดีจร
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ราศีเมถุนปรเกษตร
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
เพียงแต่
อดีตนายกรัฐมนตรี
งานนี้พฤหัสบดีจรได้เปรียบ
ที่ลัคนาสถิตราศีพิจิก
ออกอาวุธได้ฝ่ายเดียว
แล้วดวงกำลังตกเอาเรื่อง
แต่ราหูจร ไม่มีโอกาสตอบโต้
เฉพาะตัว ถูกศาลปกครองสูงสุด
จึงต้องดิ้นกันไป รอจังหวะ
สั่งให้ชดใช้คดีจำนำข้าว
จนกว่าดาวจะเคลื่อน
หนึ่งหมื่นยี่สิบแปดล้านบาท
โดยเหตุที่เกิดแล้วคือ กรณีแรกเกิดก่อนพฤหัสบดีจร
โปรดลุ้นกันต่อไป เพราะการออกอาวุธของพฤหัสบดีรอบนี้
ย้ายราศีเล็กน้อย ดาวใหญ่ย้ายจะมีผลก่อนหลังอย่างต่ำเจ็ดวัน
จะเป็นไปถึง ยี่สิบสองตุลาคม
คือ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เมื่อวันที่แปดพฤษภาคม
ขึ้นอยู่กับว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ราหูตัวใหญ่ๆมากตนใด
แพทยสภามีมติลงโทษแพทย์สามคน
จะดวงแข็ง หรือตก ด้วยความปรารถนาดีจากครอบครัวจามรจันทร์
หนึ่ง คนตักเตือนส่วนอีกสองคน
และแอดมิน
พักใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์
ช่องโหรฟองสนาน Official ก่อนจากกันไป
กรณีผู้ป่วยไม่วิกฤต ชั้นสิบสี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
โรงพยาบาลตำรวจ กรณีที่สอง
และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
เกิดเมื่อสิบห้าพฤษภาคม
เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากทางช่อง
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มาเป็นกำลังใจให้แม่หมอสมัครเล่น
ศาล หรือกระบวนการยุติธรรม
โหรฟองสนานจามรจันทร์กันด้วยนะคะ
ออกหมายจับ นายเปรมชัยกนสูตร
และขอย้ำอีกครั้งว่า
และคณะสิบเจ็ดคน
คลิปนี้ จัดทำตามหลักโหราศาสตร์ไทย
กรณีตึก สตง. ที่เมืองไทย
เพื่อการศึกษาและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น
ถล่ม เพราะแผ่นดินไหวที่เมียนมา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
กรณีที่สาม วันที่สิบห้าพฤษภาคม
พบกันใหม่ในคลิปหน้า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดีค่ะ
นักบวชแนวมืดบอดด้วยความลุ่มหลงมัวเมาอวิชชาการพนันการเสี่ยงเพราะถูกราหูสิงสู่ก็ถูกจัดการโดยตำรวจกรณีอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงถูกศาลออกหมายจับและยอมลาสิกขากรณียักยอกเงินวัดไปเล่นพนันกว่าสามร้อยล้านบาทกรณีที่สี่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ลัคนาสถิตราศีพิจิกแล้วดวงกำลังตกเอาเรื่องเฉพาะตัวถูกศาลปกครองสูงสุดสั่งให้ชดใช้คดีจำนำข้าว หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาท โปรดลุ้นกันต่อไปเพราะการออกอาวุธของพฤหัสบดีรอบนี้จะเป็นไปถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นอยู่กับว่าราหูตัวใหญ่ๆมากตนใดจะดวงแข็งหรือตก ด้วยความปรารถนาดีจากครอบครัวจามรจันทร์และแอดมินช่องโหรฟองสนาน Official ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากทางช่อง มาเป็นกำลังใจให้แม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์กันด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งว่า คลิปนี้จัดทำตามหลักโหราศาสตร์ไทย เพื่อการศึกษาและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ